เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่ห้าร้อยเจ็ดนะวันนี้หลวงพี่ก็ได้อ่านหนังสือที่ชื่อว่าพระพุทธศาสนาจากพระโอษฐ์ นะโดยท่านศาสตราจารย์แสง จันทร์งาม คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะซึ่งก็เป็นเหตุบังเอิญว่าตอนท่านอาจารย์ แสงจันทร์งามท่านเกษียณอายุเนี่ยนะท่านก็ขอให้ ดร.ประมวลเพ็งจันทร์นะ เอ่อ เป็นอาจารย์ในตำแหน่งแทนท่านนะก็เป็นเหมือนธรรมะจัดสรรเพราะว่าหลวงพี่เองก็ ฟัง ข้อคิดของดร.ประมวลเพ็งจันทร์อยู่บ่อยๆนะซึ่งใน หนังสือที่ชื่อว่าพระพุทธศาสนาจากพระโอษฐ์นี้ก็ จะเป็นประสบการณ์ที่ท่านศาสตราจารย์แสงจันทร์งามท่านได้ ค้นคว้ามาจากพระไตรปิฎกนะซึ่งก็มีท่านก็มาตั้งเป็นคำถามแล้วก็เฉลยด้วยข้อความในพระไตรปิฎกซึ่งก็มีทั้งหมด หกร้อยสิบสามคำถาม นะมีสี่ร้อยแปดสิบแปดหน้านะหลวงพี่ก็ พยายามที่จะคัด คำถามนะที่ เอ่อเป็นประโยชน์แก่การดำรงชีวิตนะเช่นเอ่อ เช่นว่า อะไรเป็นสิ่งที่เลิศที่สุดนะหรือว่า พระพุทธองค์เนี่ยประทาน โอวาทแก่คนใกล้ตายว่าอย่างไร หรือว่าเอ่อการน้อมใจระลึกถึงเพื่อไปสู่พระนิพพานเนี่ย น้อมยังไงนะคนผิวพรรณดี คนผิวพรรณไม่ดีเนี่ยเป็นเพราะอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะซึ่งเดี๋ยวหลวงพี่ก็จะได้อ่านให้ฟังตอนนี้หลวงพี่ก็จะสรุปเท่าที่จำได้ก่อนใน หนังสือเล่มนี้ซึ่งมีคุณประโยชน์มากนะ ก็เป็นเรื่องราวที่พระองค์ทรงตรัสสอนกับราหุลซึ่งเป็นพระโอรสของพระองค์ว่า ราหุลเธออย่าทำให้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยเป็นอกุศลคือเป็นสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็พึงไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะพึงที่จะ เจริญเมตตานะ ให้ให้มากนะ เอ่อนอกจากนี้พระองค์ก็ยังสอนกับวัชชะว่าให้ประพฤติด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตเนี่ยผู้ที่ประพฤติด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตเนี่ยก็จะไปสู่ สุคติภพโลกสวรรค์ นะแล้วก็ทรงตรัสสอนพระสาวกทั้งหลาย นะว่าเป็นพึงจะเป็นคนที่ไม่โอ้อวดนะเอ่อ มีความเพียรนะละบาปอกุศล มีปัญญาซึ่งก็มีถ้อยคำ อยู่ใน คำถามในหนังสือเล่มนี้ว่าอะไรเป็นยอดแห่งโพธิปักขิยธรรม โพธิปักขิยธรรมมีอยู่สามสิบเจ็ดประการนั่นนะอิทธิบาทสี่ฉันทาวิริยะจิตตวิมังสาสติปัฏฐานสี่นะก็คือเอ่อ มีสติอยู่ที่กายเวทนาจิตธรรม นะ สัมมาประธานสี่การละชั่วทำแต่ความดีสั่งสมบุญกุศลละบาปอกุศลแล้วก็เอ่อพละห้าอินทรีย์ห้า โพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปด สามสิบเจ็ดประการเนี่ยอะไรที่สำคัญที่สุด ที่เป็นยอดอ่ะ พระองค์ก็บอกตรัสว่าคือปัญญินทรีย์ก็คือปัญญานั่นเองซึ่งก็อยู่ในพละห้าอยู่ในอินทรีย์ห้าปัญญินทรีย์นะ หรือในเรื่องราวที่พระองค์ทรงตรัสสอนกับพุทธบริษัททั้งหลายว่าสัตว์โลกนั้นย่อมเป็นไปตามกรรมของตนนะเอ่อ คน แบบว่า ยังไงอ่ะ คนที่ผิวพรรณดีก็คือคนที่แบบมีเมตตานะมีเมตตา เอ่อ ไม่โกรธง่ายไม่อาฆาตมาตร้ายนะก็ผิวพรรณดี นะคนที่อาฆาตมาตร้ายนะดุร้ายก็จะผิวพรรณไม่ดี นะก็อยู่ใน เนื้อหาในเล่มนี้นะ ว่า ปัญหาเพราะเหตุใดคนบางคนจึงมีรูปร่างขี้ริ้วขี้เหร่ทั้งทั้งที่มารดาบิดามีรูปงามแล้วเหตุใดคนบางคนจึงมีรูปร่างสวยมีผิวพรรณงามทั้งทั้งที่มารดาบิดามีรูปไม่สวย พระพุทธดำรัสตอบว่าบุคคลบางคนย่อมเป็นผู้มักโกรธแค้น ถูกว่าแม้น้อยย่อมขัดใจโกรธพยาบาทคิดแก้แค้นทำความโกรธความดุร้ายและความครึ่งเครียดให้ปรากฏครั้นตายไปย่อมเกิดในอบาย ทุคตินรกด้วยกรรมนั้นถ้าตายไปไม่เกิดในอบายทุคตินรกมาเกิดเป็นมนุษย์ในที่ใดๆก็จะมีผิวพรรณน่าชัง ส่วนบุคคล เป็นผู้ไม่มักโกรธนะแม้ถูกว่ามากก็ไม่โกรธไม่ดุร้ายไม่ครึ่งเครียดครั้นตายไปก็เกิดในสุคติโลกสวรรค์ถ้าตายไปไม่เกิดในสุคติโลกสวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะมีผิวพรรณน่าชม นะหรือถ้อยคำที่ ถือว่าปัญญินทรีย์นั้นเป็นยอดแห่งโพธิปักขิยธรรมนะก็อยู่ใน หน้า สี่ร้อยแปด นะว่า ปัญหาว่าทำอะไรเป็นยอดของโพธิปักขิยธรรม พุทธดำรัสตอบว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายสัตว์ในกำเนิดดิรัจฉานเหล่าใดบรรดามีราชสีห์ราชาแห่งสัตว์โลกกล่าวว่าเป็นยอดของสัตว์เหล่านั้นเพราะมีพลังมีความเร็วและความกล้าหาญฉันใดบรรดาโพธิปักขิยธรรมทั้งปวงปัญญินทรีย์เรากล่าวว่าเป็นยอดแห่งโพธิปักขิยธรรมเหล่านั้นนะการมีปัญญานั่นเองนะหรือในเรื่องราวที่พระองค์ทรงประทานโอวาทกับคนที่ใกล้ตายอ่ะนะว่าเอ่อ พึงที่จะยึดมั่นในคุณพระรัตนตรัยนะเลื่อมใสในคุณพระรัตนตรัยนะเข้าใจถึงว่าสังขารนั้นมันไม่เที่ยงนะความทุกข์นั้นมันเป็นเอ่ออนัตตานะก็ก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้เหมือนกันนะ หน้า สี่ร้อยยี่สิบสี่ ว่าปัญหา พระพุทธเจ้าทรงประทานโอวาทแก่คนป่วยใกล้ต่อความตายไว้อย่างไรบ้าง พุทธดำรัสตอบดูก่อนทีคาวุตัดกับทีคาวุนะพระองค์พุทธองค์ทรงตรัสกับทีคาวุว่า ท่านพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเราจักมีความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์จักประกอบด้วยศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้า ตั้งอยู่ในธรรมมันเป็นองค์ประกอบแห่งพระโสดาบันสี่เหล่านี้แล้วพึงเจริญธรรมมันเป็นส่วนแห่งวิชาอุปการให้ยิ่งขึ้น คือพิจารณาถึงเห็นสังขารทั้งปวงว่าเป็นของไม่เที่ยง มีความหมายรู้ในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเป็นทุกข์มีความหมายรู้ว่าสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นอนัตตามีความหมายรู้ในการละในการคลายความกำหนัดยินดีในความทุกข์ดูก่อนทีคาวุท่านพึงศึกษาอย่างนี้แหละนะคือ เข้าใจถึงความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์นะหรือแม้แต่การน้อมใจระลึกถึงอะไรที่จะนำไปสู่พระนิพพานก็มีอยู่ในเอ่อเล่มนี้เช่นเดียวกัน เอ่อ ก็จะเป็นคำถามว่าปัญหาการน้อมใจระลึกถึงอะไรสามารถนำบุคคลเข้าถึงนิพพานได้ในที่สุด พุทธดำรัสตอบดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมอย่างหนึ่งที่บุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความหมายโดยส่วนเดียวเพื่อคลายกำหนัดเพื่อความดับเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพานธรรมอย่างนั้นคือ การระลึกถึงพระพุทธเจ้าการระลึกถึงพระธรรมการระลึกถึงพระสงฆ์การระลึกถึงศีลการระลึกถึงการบริจาคนะจาคะนะการระลึกถึงเทวดานะการกำหนดลมหายใจเข้าออกการระลึกถึงความตายไม่ต้องไปกลัวความตายการตั้งสติไว้ที่กายการระลึกถึงความสงบนี่แหละเป็นหนทางสู่ พระนิพพานต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะนอกจากนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ พุทธองค์ทรงตรัสสอนว่า เรานั้นพึงมีสติทุกเมื่อนะ ประมาณในโภชนะก็คือทานอาหารแบบพอสมควรอย่าทานมากเกินไป นะก็จะอายุยืน นะคนดีก็จะเห็นชอบดำริชอบวาจาชอบการงานชอบเลี้ยงชีพชอบเพียรชอบระลึกชอบตั้งใจมั่นชอบก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเองคราวนี้ก็มีคำถามเหมือนกันว่าในอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยอันไหนเป็นยอดที่สุดเนี่ยพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าสัมมาทิฏฐินี่แหละเป็นเป็นเป็นยอดเป็นเป็นเป็นตัวที่มีความสำคัญที่สุดคือความเห็นชอบ นะเป็นประธานถ้าเกิดว่าไม่มีความเห็นชอบแล้วนะอย่างอื่นมันก็จะเสียหายไปหมดนะก็จะมีอยู่ในหนังสือเล่มนี้เช่นเดียวกันว่าในบรรดาองค์แปดประการของมรรคนั้นองค์ไหนสำคัญที่สุดผู้ดำรัสตอบว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบรรดาองค์ทั้งแปดนั้นสัมมาทิฏฐิเป็นประธาน นะ สัมมาทิฏฐิเนี่ยคือความเห็นชอบเพราะถ้าไม่เห็นชอบแล้วไม่เชื่อบุญบาปแล้วเนี่ยมันก็ กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไปหมดนะเพราะนั้นการที่พระองค์ทรงประทานแก่ผู้ใกล้ตายนะให้รู้นะถึงว่า เอายึดในคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนะเข้าใจว่าเอ่อ ในกฎไตรลักษณ์ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วเนี่ยมัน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 เป็นสิ่งไม่เที่ยงนะที่เราพึงเอ่อไม่ยึดมั่นถือมั่นนะสังขารทั้งปวงมันไม่เที่ยงมัน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดานะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นก็เห็นธรรมที่พระองค์ทรงตรัสกับเอ่อวิกลิวักกลิที่วักกลิกราบทูลถามพระพุทธองค์นะ นี่เป็นวิชาการหน่อยนะปัญหาว่า มีผู้กล่าวว่าพระพุทธเจ้ากับพระธรรม เป็นอันเดียวกันถ้าถ้าเห็นอย่างหนึ่งก็เห็นอีกอย่างหนึ่งจริงหรือไม่ พุทธดำรัสตอบดูก่อนวักกลิ ผู้ใดแลเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรมวักกลิเป็นความจริงบุคคลเห็นธรรมก็ย่อมเห็นเราบุคคลเห็นเราก็ย่อมเห็นธรรมที่พระองค์ทรงตรัสในเรื่องของสิ่งที่เป็น กุศลกรรมทั้งหลายที่เราพึงจะได้ประพฤติปฏิบัตินะ รวมถึงการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมการทำจิตใจให้ผ่องใสโดยเฉพาะจิตเดิมนั้นมันมีผ่องมีความผ่องใสแต่เป็นเพราะว่ามันมีอุปกิเลสจรมา คือเข้ามาแผ่วพานทำให้เราจิตใจไม่ผ่องใสนะเพราะฉะนั้นเราต้องอบรมจิตเหมือนอย่างที่ครูบาอาจารย์บอกว่าเราต้องฝึกต้องฝึกจิตต้องฝึกต้องฝึกต้องฝึกไม่ใช่ว่าอ่านหนังสือแล้วมันจะรู้ไม่ใช่นะ ต้องฝึกอ่ะฝึกการดูแลจิตของเราให้ดีนะต้องฝึกอย่างเดียวเลยนะเพราะฉะนั้นหากว่าเราทำในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะในการที่จะไม่เบียดเบียนนะในการที่จะประพฤติด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตมีความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ยโสโอหังไม่โอ้อวดนะละบาปอกุศล นะบำรุงเลี้ยงบิดามารดาด้วยการประกอบสัมมาชีพนะใน ความเป็น สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบนะ การมีใจเมตตาไม่พยาบาทมาดหมายนะ ก็จะทำให้เรามีผิวพรรณที่ผ่องใสมีจิตใจที่ เบิกบานได้นะ มีความสงบระงับนะมีความสงบระงับ นะมีความว่างในใจอย่างที่ท่านพุทธทาสได้กล่าวไว้เหล่านี้เป็นต้นนี่ก็คือ เนื้อหาในหนังสือที่ชื่อว่าพระพุทธศาสนาจากพระโอษฐ์ นะที่ สรุปได้ว่า เราพึงต้องประกอบไปด้วย กายวาจาใจที่สุจริตมีความเมตตามีความกตัญญูนะเอ่อละวางนะฝึก จิตของตัวเองให้ดีนะยึดมั่นในเอ่ออริยมรรคมีองค์แปดนะเข้าใจถึงความสำคัญของปัญญานะที่จะแก้ปัญหาชีวิต รวมถึง การมีที่พึ่งนะการยึดเอาในคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนะการน้อมระลึกถึง ศีลในเรื่องของ บุญกุศลที่ทำมาในเรื่องราวของการมีจาคะอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยก็จะน้อมนำเราไปสู่สุคติภพได้นะครับ ในหนังสือพระพุทธศาสนาจากพระโอษฐ์เล่มนี้ที่กล่าวมา ช่างสดใส เป็นคำถามคำตอบในทันใดจากพระไตรปิฎกที่ศาสตราจารย์แสงจันทร์งาม ได้ลิขิตเป็นคำถามและคำตอบและมอบเป็นมรดกธรรม เช่นนี้ได้ มีเนื้อหาสำคัญที่จับใจคือการ ปฏิบัติด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่งดงามไม่เบียดเบียนผู้อื่นอยู่เป็นนิจ เจริญเมตตาจิต อย่างผ่องใส ไม่โอ้อวด พึงภาคเพียรตลอดไปละบาปอกุศลไซย่อมงดงามบำรุงเลี้ยงบิดามารดาอย่างดียิ่งทำทุกสิ่งเพื่อตอบแทน บุญคุณท่านหนา ผู้มี จิต ที่กตัญญูและเมตตาย่อมผิวพรรณ ดีงามอย่างแน่นอนมีมีสติทุกเมื่อในขณะจิต ทำชีวิต ตามอริยมรรคดีหนักหนาทั้งเห็นชอบดำริชอบจำนันจา ทำการงาน เลี้ยงชีพ อย่างมั่นคง ระลึกชอบตั้งใจมั่นชอบอย่างแน่นหนักไม่ประมาท ใน ทุกสิ่งอย่างเหมาะสม ปฏิบัติตามหลักธรรมอย่างมั่นคง ด้วยความไม่ประมาทย่อมงดงามความไม่ประมาทนั้นเลิศที่สุดแล้ว พระพุทธองค์ทรงประทาน วาจาแก้วหน้ากล่าวขานแก่ผู้ที่ใกล้ตายว่าพึงเลื่อมใสในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่างดี มา สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงอย่างแน่นอน จิตเดิมนั้นผ่องใสอย่างดียิ่งแต่เป็นเพราะ มีอุปกิเลสจรเข้ามาอย่างหนักหนาอาจทำให้จิตเศร้าหมองบางเวลาฉะนั้นเราพึงต้องอบรมในจิตใจน้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยนั่น นึกถึงศีลนึกถึงกุศลเช่นนี้ได้หายใจเข้าออก อย่างรู้ทันในทันใดมีความเมตตาไซย่อมงดงาม สิ่งต่างๆเหล่านี้ พึงตระหนัก ให้แน่ชัดดีแท้เป็นหนักหนา สรุปว่า ยอดแห่งธรรมคือความไม่ประมาทเช่นนี้นาและ ปัญญินทรีย์ พึงใช้ปัญญา อย่างงดงามขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ ฟังการอ่านสรุปในพระพุทธศาสนาจากพระโอษฐ์โดยศาสตราจารย์แสง จันทร์งามเล่มนี้นะที่วัดปงมะโออำเภองาวจังหวัดลำปางได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านของท่านมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็จงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายของพี่และของพวกเราดวงวิญญาณทั้งหลายเทพเทวดาทั้งหลายในวัดปงมะโอแห่งนี้นะที่นี่ส้มโอเยอะนะ เป็นวัดที่มีต้นส้มโอ ต้นต้นหนึ่งก็จะ ออกหลายลูกเมื่อกี้หลวงพี่ก็ได้ไปที่ หล่มภูเขียวมาที่ห่างจากนี่ไปประมาณสักห้ากิโลนะก็เป็นเป็นแบบเป็นหล่มที่แบบว่าพื้นดินเนี่ยยุบ พื้นโลกเนี่ยมันยุบตัวลงไปเมื่อสองร้อยแปดสิบล้านปีก่อนตามที่เขาเขียนไว้นะเพราะโลกเรานี้ก็มีอายุประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านปีนานมามาก นะในทางวิทยาศาสตร์เขาวิเคราะห์ว่า เซลล์เดียว เซลล์เนี่ย มันเกิดเมื่อประมาณ สามพัน ล้านปีก่อนแต่ความเป็นมนุษย์นะเกิดเมื่อ สามแสน ปีที่ผ่านมา อันนี้ก็ ทำให้เราได้รู้ว่าโอ้พุทธศาสนาเราที่จะยืนถึงไม่ถึง ห้าพัน ปีเนี่ยถ้าเทียบกับ อายุของโลก